เรื่องเล่ากล่อมนอนจาก The BookTeller ครับ ที่ส่งต่อเรื่องราวดีๆ เสริมกำลังใจ การใช้ชีวิต โดยเล่าให้กันฟังสบายๆก่อนนอน หรือคุณผู้ฟังอยากจะฟังในช่วงเวลาอื่น ก็ยินดีครับ ในตอนนี้ขอเสนอเรื่องที่มีชื่อว่า ปาฏิหาริย์วันคริสต์มาส กาลครั้งหนึ่ง ในวันก่อนวันคริสต์มาสที่อากาศหนาวเหน็บจนกระดูกสั่นสะท้าน มีชายชราคนหนึ่ง นั่งทำงานอยู่อย่างโดดเดี่ยวในสำนักงานนับเงินที่มีป้ายแขวนหน้าร้านว่าสกูชและมาลี ชายผู้นั้นคือเอเบเนเซอร์สกูช ชายที่มีใบหน้าแหลมตอบ จมูกงุ้ม และดวงตาที่เย็นชายิ่งกว่าน้ำแข็งขั้วโลก เขาเป็นคนตระหนี่ทีเหนียว ชนิดที่ว่าเขาไม่เคยยิ้ม ไม่เคยทักทายใคร และเกลียดชังความสุขทุกรูปแบบ โดยเฉพาะวันคริสต์มาส ซึ่งเขาเรียกวันนี้ว่าเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะสำหรับเขาแล้ว เวลาที่ไม่ได้ทำงานคือเวลาที่เสียเงินเปล่า ในบ่ายวันนั้น หลานชายเพียงคนเดียวของเขาชื่อเฟร็ด ผู้มีใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส แวะมาเชิญลุงไปทานมื้อค่ำวันคริสต์มาส แต่สกรูจกลับตะเพิดไล่ด้วยคำพูดเชือดเฉือนว่า ขอให้ข้าถูกต้มไปพร้อมกับพุดดิ้งคริสต์มาสเสียยังดีกว่า ไปร่วมงานเลี้ยงงี่เง่านั่น จากนั้นมีชายสองคนที่มาขอรับบริจาคเพื่อซื้ออาหารให้คนยากไร้ ก็ถูกไล่ตะเพิดไปเช่นกัน โดยสกรูจถามกลับไปอย่างเลือดเย็นว่า คุกและสถานสงเคราะห์คนอนาถาน่ะไม่มีแล้วเหรอ หากพวกเขาจะตายก็ปล่อยให้ตายไป เพื่อลดจำนวนประชากรส่วนเกินของโลก แต่ไปบริจาคให้คนพวกนี้ทำไม ไม่เข้าใจจริงๆ คำพูดเหล่านี้ทำให้บรรยากาศในห้องทำงานเย็นเยือกยิ่งขึ้น จนบ๊อบเสมียนลูกน้องผู้ยากจนที่นั่งตัวสั่นอยู่มุมห้อง ไม่กล้าแม้แต่จะขอเติมถ่านในเตาผิง ทั้งที่มือของเขานั้นแข็งจนแทบจับปากกาไม่ได้ เมื่อเวลาเลิกงานมาถึง สกรูจเดินฝ่าหิมะกลับไปยังคฤหาสน์หลังใหญ่ที่คล่ำคลึและมืดมิด ซึ่งเขาอาศัยอยู่เพียงลำพังเพื่อประหยัดค่าเทียนไข ทันใดนั้นที่ห่วงเคาะประตูหน้าบ้าน ใบหน้าของเจคอบมาลี หุ้นส่วนที่ตายไปเมื่อ7 ปีก่อนก็ปรากฏขึ้นลางๆ ก่อนที่จะจางหายไป สกรูจพยายามข่มความกลัวและเดินขึ้นห้องนอน แต่แล้วเสียงกระดิ่งทุกใบในบ้านก็เริ่มสั่นดังระงม ตามมาด้วยเสียงลากโซ่ตรวนที่ดังมาจากชั้นล่าง และแล้ววิญญาณของมาลีก็ทะลุประตูเข้ามาในสภาพที่น่าสยดสยอง ร่างกายโปร่งแสงของเขานั้นถูกพันธนาการด้วยโซ่เส้นมหึมาที่ร้อยเรียงไปด้วยหีบใส่เงิน กล่องนิรภัย สมุดบัญชี และกุญแจเหล็กที่หนักอึ่ง มาลีคร่ำครวญบอกสกรูจว่า โซ่ตรวนเหล่านี้คือสิ่งที่ข้าถักทอมันขึ้นมาเองตอนที่ยังมีชีวิต ด้วยความโลภและความเห็นแก่ตัว ข้าต้องลากมันไปชั่วกัปชั่วกัลป์ โดยไม่มีวันได้พักผ่อน เขาชี้มาที่สกรูจแล้วเตือนด้วยเสียงโหยหวนว่า และเจ้า เอเบเนเซอร์ โซ่ของเจ้านั้นหนักและยาวกว่าของข้ามาตั้งแต่7 ปีก่อนแล้ว บัดนี้เจ้ากำลังสร้างมันให้ใหญ่โตขึ้นทุกวัน แต่มาลีมาเพื่อมอบโอกาสสุดท้าย โดยบอกว่าคืนนี้จะมีวิญญาณ3ตนมาเยือนที่คฤหาสน์เพื่อช่วยฉุดรั้งสกรูจออกจากนรกขุมนี้ เมื่อนาฬิกาตีบอกเวลาตีหนึ่ง แสงสว่างจ้าก็ปลุกสกรูจตื่นขึ้น เขาพบกับวิญญาณแห่งคริสต์มาสในอดีต ร่างกายดูคล้ายกับเด็ก แต่มีใบหน้าของผู้ชรา มีลำแสงพุ่งออกมาจากศีรษะ ผีตนนี้พาสกรูจบินทะลุกาลเวลากลับไปยังวัยเด็ก สกรูจเห็นตัวเองเป็นเด็กน้อยที่ถูกทิ้งให้อยู่โรงเรียนประจำเพียงลำพังในวันคริสต์มาส ขณะที่เพื่อนๆได้กลับบ้านพร้อมกับครอบครัว ความเหงาจับใจในตอนนั้นทำให้สกรูจเริ่มน้ำตาซึมและนึกเสียใจที่เมื่อวานเขาได้ไล่เด็กที่มาร้องเพลงอวยพรหน้าบ้านไป และภาพก็ตัดไปที่งานเลี้ยงและภาพก็ตัดไปที่งานเลี้ยงหนึ่ง ซึ่งเป็นเจ้านายคนแรกของเขา ผู้ซึ่งใช้เงินเพียงเล็กน้อยจัดงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยความสุข สกรูจเห็นตัวเองในวัยหนุ่ม เต้นรำและหัวเราะอย่างมีความสุข เขาตระหนักได้ว่าการเป็นเจ้านายที่ดีนั้นทำได้ง่ายเพียงใด แต่ภาพสุดท้ายในอดีตคือภาพที่เจ็บปวดที่สุด สกรูจเห็นตัวเองในวัยหนุ่มกำลังถูกบอกเลิกโดยเบล หญิงสาวที่เขารักที่สุด หญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจ เธอบอกเขาด้วยน้ำตานองหน้าว่า บัดนี้มีสิ่งอื่นเข้ามาแทนที่ฉันในหัวใจของคุณแล้ว สิ่งนั้นก็คือทองคำ สกรูจในอดีตไม่ได้รั้งเธอไว้ เพราะเขาเชื่อว่าความมั่งคั่งคือคำตอบของทุกสิ่ง แล้วภาพก็ตัดมาที่ปัจจุบัน เบลมีครอบครัวที่อบอุ่น มีลูกๆที่น่ารัก ในขณะที่สกูชนั่งกอดกองเงินกองทองอย่างโดดเดี่ยว ความเจ็บปวดจากการสูญเสียโอกาสที่จะมีความสุข กรีดแทงใจจนสกรูจต้องร้องตะโกนให้วิญญาณพาเขากลับไป ทันใดนั้นเขาก็พบว่าตัวเองกลับมาอยู่ในห้องนอน แต่ห้องนอนนั้นเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ผนังประดับด้วยใบฮอลลี่และใบไอวี่เขียวขจี มีอาหารเต็มไปหมด ทั้งไก่งวง พาย และผลไม้นานาชนิด บนกองอาหารนั้นมีวิญญาณแห่งคริสต์มาสในปัจจุบันนั่งอยู่ วิญญาณตนนี้พาสกูชไปดูบ้านของบ๊อบ ลูกน้องผู้ยากไร้ แม้บนโต๊ะจะมีห่านตัวผอมโซและพุดดิ้งลูกเล็กที่ต้องแบ่งกันกินจนแทบไม่อิ่ม แต่ทุกคนในครอบครัวกลับมีความสุขและรักใคร่กันมากๆ โดยเฉพาะลูกชายคนเล็ก ทินนี่ทิม ผู้พิการขาเป๋และมีร่างกายที่อ่อนแอ ทิมนั่งบนตักของพ่อและยกแก้วอวยพรว่า ขอพระเจ้าคุ้มครองเราทุกคน ขอพระเจ้าคุ้มครองครอบครัวของเรา สกูชถามวิญญาณด้วยความห่วงใยเป็นครั้งแรกในชีวิตว่า เด็กคนนี้จะรอดไหม วิญญาณตอบเสียงเรียบมาว่า ข้าเห็นเก้าอี้ว่างเปล่าในมุมห้อง และไม้เท้าที่ไม่มีเจ้าของ หากอนาคตไม่เปลี่ยนไป เด็กคนนี้จะต้องตาย สกูชก้มหน้าลงด้วยความสำนึกผิด เพราะเขาคือคนที่กดค่าแรงของพ่อเด็กคนนี้ และแล้ววิญญาณตัวสุดท้ายก็ปรากฏตัวขึ้น วิญญาณแห่งคริสต์มาสในอนาคต ร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมสีดำมืดมิด ที่มองไม่เห็นใบหน้า มีเพียงนิ้วมือที่เป็นกระดูกชี้ไปข้างหน้าอย่างเงียบงัน บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยความหวาดกลัว วิญญาณตนนี้พาสกูชไปยังตลาดหุ้น เขาได้ยินนักธุรกิจคุยกันเรื่องชายแก่คนหนึ่งที่เพิ่งตายไป งานศพเขาจะมีใครไปไหมเนี่ย ถ้ามีงานเลี้ยงข้าวกลางวันเนี่ย ฉันอาจจะไปนะ แต่ถ้าไม่มีเลี้ยงแล้วก็ฉันคงไม่ไปงานตาคนนี้แน่ๆ ชายคนหนึ่งพูดพร้อมกับเสียงหัวเราะ สกูชสงสัยว่าพวกเขาพูดถึงใคร แล้วภาพก็ตัดไปยังย่านเสื่อมโทรม สกูชเห็นหญิงรับใช้และสัปเหร่อขโมยของจากบ้านคนตายมาขายที่ร้านรับซื้อของเก่า พวกเขาเอามาแม้กระทั่งเสื่อมุ้งและเสื้อผ้าที่ใส่ให้ศพ โดยหัวเราะเยาะว่า ตาแกนี่มันขี้งกมาทั้งชีวิต สุดท้ายก็ไม่มีใครรักมัน ตายไปก็โดนพวกเราลอกคราบแบบนี้แหละ สมควรแล้วล่ะ สกูชเริ่มตัวสั่นด้วยความสยดสยอง เขาขอให้วิญญาณพาไปดูคนที่มีความรู้สึกต่อการตายครั้งนี้ วิญญาณพาเขาไปที่บ้านคู่สามีภรรยาที่เป็นลูกหนี้ พวกเขากำลังดีใจที่เจ้าหนี้หน้าเลือดได้ตายไป แล้วภาพก็ตัดไปที่บ้านของบ๊อบ บรรยากาศช่างเงียบเหงาและเศร้าสร้อย บ๊อบนั่งร้องไห้อยู่ข้างเตียงที่ว่างเปล่า ลูกชายของเขานั้นได้จากไปแล้ว สกูชหัวใจสลาย เขาตะโกนถามวิญญาณว่า ชายคนที่ตายไปคือใครกัน แล้ววิญญาณก็ชี้มือไปยังสุสานรกร้าง สกูชวิ่งไปปัดหิมะที่ป้ายหินหลุมศพ และเห็นชื่อที่สลักชัดเจนว่า เอเนเบเซอร์ สกูช สกูชทรุดตัวลงร้องไห้อย่างไม่อาย ไม่ ไม่ ข้าไม่อยากตายแบบนี้ ข้าเปลี่ยนไปแล้ว ข้าจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ข้าจะเก็บคริสต์มาสไว้ในใจตลอดทั้งปี ทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ข้าจะไม่ลืมบทเรียนเหล่านี้ ได้โปรดเถิด ลบชื่อข้าออกจากป้ายหินนี้ด้วย ทันใดนั้นเตียงนอนก็ยุบตัวลง สกูชสะดุ้งตื่น และพบว่าเขากำลังกอดเสาเตียงของตัวเองอยู่ แสงแดดสดใสสาดส่องเข้ามา ระฆังโบสถ์ดังก้องกังวาน เขาคลำเนื้อคลำตัว แล้วพูดว่า นี่ข้ายังไม่ตาย ข้ายังมีโอกาส โอกาสที่จะได้แก้ไขทุกสิ่ง สกูชโกนหนวดแต่งตัวหล่อเหลาและออกไปเดินเล่นในเมือง เขาโปรยยิ้มและทักทายสุขสันต์วันคริสต์มาสให้กับทุกคนที่เดินผ่าน เขาเจอชายที่เคยมาขอรับบริจาค และกระซิบจำนวนเงินบริจาคก้อนโตที่ทำให้ชายคนนั้นแทบเป็นลม สกูชเดินไปที่บ้านหลานชาย เมื่อหลานเห็นลุงมาก็ตกใจแทบช็อก แต่สกูชถามอย่างเขินอายว่า นี่ ข้ายังไปกินข้าวด้วยทันไหม หลานชายต้อนรับลุงด้วยอ้อมกอดที่อบอุ่น งานเลี้ยงนั้นเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุขที่สกูชไม่เคยสัมผัสมาก่อน เมื่อวันคริสต์มาสผ่านไป เช้าวันรุ่งขึ้น สกูชไปทำงานแต่เช้าเพื่อดักรอให้บ๊อบมาสาย เมื่อบ๊อบวิ่งกระหืดกระหอบเข้ามาด้วยความกลัวโดนไล่ออก สกรูจก็แกล้งทำเป็นเสียงดุ นี่บ๊อบ เจ้ามาสายตั้ง18 นาทีหรือ ข้าทนพฤติกรรมนี้ไม่ได้แล้วนะ ดังนั้น แล้วสกูชก็เปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มกว้าง แล้วตบหลังบ๊อบว่า ข้าจึงจะขึ้นเงินเดือนให้เจ้า สุขสันต์วันคริสต์มาสนะบ๊อบ ไปเติมถ่านในเตาผิง ให้ไฟลุกโชนเดี๋ยวนี้เลย ตั้งแต่นั้นมาเอเบเนเซอร์ สกูชก็กลายเป็นคนใหม่ เขาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นเจ้านายที่ดี และเป็นเหมือนพ่อบุญธรรมของทินนี่ทิม เด็กน้อยไม่ได้เสียชีวิตไปก่อนวัยอันควร และได้รับการรักษาจนหายดี สกูชกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้ที่มีจิตวิญญาณแห่งคริสต์มาสอย่างแท้จริง และเรื่องราวของเขานั้นก็เป็นเครื่องเตือนใจให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า ไม่มีโซ่ตรวนแห่งอดีตใดที่หนาเกินกว่าจะทำลายได้ และไม่มีหัวใจดวงใดที่เย็นชาเกินกว่าจะได้รับไออุ่นจากการแบ่งปัน เรื่องราวปาฏิหาริย์วันคริสต์มาสมอบบทเรียนชีวิตที่ล้ำลึกและเป็นสัจธรรมที่อยู่เหนือกาลเวลา โดยสะท้อนให้เราเห็นว่าอดีตคือบทเรียน ปัจจุบันคือของขวัญ และอนาคตคือสิ่งที่เรากำหนดเองได้ สกูชทำให้เราตระหนักว่ามนุษย์นั้นมักเผลอสร้างโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น ผูกมัดตัวเองไว้ทุกวัน โซ่ตรวนที่เกิดจากความละเลย ความเห็นแก่ตัว และการมัวแต่ก้มหน้าก้มตาแสวงหาทรัพย์สิน จนลืมเงยหน้ามองความงดงามของเพื่อนมนุษย์ กว่าจะรู้ตัวอีกที โซ่นั้นก็หนักอึงจนลากถูแทบไม่ไหว แต่ข่าวดีก็คือ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ ในเช้าวันใหม่ เรายังมีโอกาสเสมอที่จะสะบั้นโซ่ตรวนเหล่านั้นทิ้งไป การเปลี่ยนแปลงไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ใดๆ หรือรอให้ทูตผีมาเตือนเรา เราสามารถเริ่มต้นได้ทันที เพียงแค่เรานั้นเปลี่ยนมุมมองที่มีต่อชีวิต สุดท้ายแล้วบทเรียนที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของเวลา ผีแห่งอนาคตเตือนสติเราว่า จุดจบของชีวิตเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าความตายก็คือ การใช้ชีวิตอย่างตายซากแล้วไร้ความหมาย เราไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันคริสต์มาสเพื่อที่จะเป็นคนใจดี เราสามารถเป็นซานตาคลอสให้กับคนรอบข้าง ในแบบที่เป็นตัวเราได้ทุกๆวัน เพียงแค่เราเริ่มที่จะให้ ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัย ให้โอกาส หรือรอยยิ้ม และเหมือนที่ทินนี่ทิมตัวน้อยกล่าวไว้ว่า ขอให้พระเจ้าคุ้มครองเราทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องราวดีๆจาก The BookTeller นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวดีๆจะสามารถพัฒนาให้ตัวของเรา เป็นในแบบที่ดีขึ้นได้ ขอให้คุณนั้นมีพลังใจ มีกำลังใจ ในการใช้ชีวิต ที่ดีขึ้นนะครับ